เริ่มเกมมันจะวางตัวโอไฮโอกันก่อนเลยครับ
โอเค
โอ้ทันไหมเนี่ย
นึกว่าจะเล่นไม่ได้แล้วเมื่อกี้
ใช่ เอ็นช่วยน้าเพชรวางตัวด้วยนะ
ได้
วางซันต้าก่อนเลย
ความท้าทายในวันนี้
น้าเพชรเปลี่ยนลองวางตัว Clock spider ดีไหม
Clock spider ค่าวางมันเท่าไหร่
700
ก็คล้ายๆกับตัวพ่อมดเลยนะ
อือฮึ
ก็วางโอไฮโอไปก่อนก็ได้นะ หลุดไปนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก อัพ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 
หลุดไปหนึ่งตัวให้เพชรจัดการเอง ไป
หนึ่งตัวก็ไม่เว้น
ใช่แล้ว เก็บให้หมด โอ้
มามามา
โอ้ เอ๊ะ auto skip เหรอ
ใช่ นอนพมดแล้วไม่เป็นไร
อ๋อ ต้องแก้สถานการณ์ใหม่เลย
<laughs> สถานการณ์ตอนนี้ดีมาก แต่ไม่ยอดเยี่ยม น่าจะไหวนะ มีวิ่งนะเพชร
ไหว ไหว ไหวอยู่แล้ว แต่เอาวางผิดตำแหน่งไปหน่อย ไม่เป็นไร
เพนต้องอัพอันนี้ก่อนอะเพราะมดเพนมันจัดการไม่ได้ น่าจะช่วยมีวิ่งนะเพนลดเลือดไปได้สักนิดหนึ่ง
อือฮึ ได้ช่วยลดเลือดได้เยอะอยู่ เดี๋ยวเพชรจะวางตัว Clock spider แล้ว
อัพซันต้าไปยาวๆ
ลอง เล่นไม่เหมือนทุกที อัพซันต้าไปก่อนนะเพชรยังไม่ได้อัพซันต้าเลย
แต่ละครั้งที่เราเล่นไม่เหมือนทุกครั้งเลย
เพิ่มความตื่นเต้น
แล้วก็อัพซันต้า ยาวๆ
นี่ไง Clock Spider ทำงานแล้ว ทำงานดีอยู่นะ น้าเพชรชอบ
ได้ damage เริ่มต้นมันเท่าไหร่อ่ะ 2,000
2,000 แต่ว่า cooldown 1วิ
แรง แรงอยู่นะ
ใช่ ไว้จัดการตัว strongest ถ้าจะดี
วางหลายๆตัวยิ่งดี หลายๆตัวดีมาก
ถูกต้อง
ถ้าเกิดวาง spider ไว้หลายๆตัวมัน เอ้ย ถ้าเกิดวาง spider แล้ว up max มัน cooldown เท่าไหร่หรอ
น่าจะ 0.5 ครับ
อ๋อ แล้ว damage เท่าไหร่หรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันดูก่อนนะ damage สูงสุด 12,000 ครับ
12,000 12,000
ดีอยู่นะ Clock Spider
ดีดีดี
อัพไปเลย
เอาพ่อมดก่อนดีกว่า
6,000 แล้ว Clock Spider
ดูท่าแล้ว ไม่รู้จะรอด แต่ก็รอดแหละ
โหดดีอะ Clock Spider แต่จะผ่าน wave 14 ได้ไหม
ได้แหละ ตัวแมว ยังคิดว่าน่าจะวิ่งเร็วที่สุดแล้วนะ น่าจะวิ่งเร็วกว่าปีกนิดนึง
เพชรเอาพ่อมดให้นะเพชรด้วยนะ
ได้
2,000 กว่าเอง
อัพไปแล้ว
ใช่ ช่วยกัน แต่นะเพชรจะอัพ Clock Spider อีกครับ 4,000
อือหือ เอ้ย ครั้งเนี่ย ติดลบ200ยาวๆยาวๆ
10,000ละ damage Clock Spider
ตัวเลื่อยมา
ระวังตัวแดงมานะ
ยังไม่มานะ มันจะมา
เนี่ย มา wave 14 นี่แหละ
ใช่ มา
จะได้รู้ว่ารอดไม่รอด
สุดท้ายเลย ได้มาตัวสุดท้ายเลย แล้วก็อัพซันต้า อัพไป ยาวๆ เหลือแค่ตัวละ 6,000 เท่านั้น
โหดมาก อุ๊ยไม่โหดจังตัวนี้ ดูสิ
ตัวอะไรอ่ะ
นี่ไงตัวเนี้ยตัวแดงนี่ไงนะเพชรบอกแล้ว
เลือดเท่าไหร่3 ล้านเหรอ
อ๋อนี่ดีนะจัดการอยู่
3 ล้านเหรอหรือว่า300,000
โอ้ น่าจะ3 ล้านนะ นะเพชร
3 ล้านจัดการไวขนาดนี้น่าจะไม่ใช่แล้วนะ
Clock spider หรือ300,000ไม่แน่ใจ300,000มั่ง
น่าจะ300,000แหละ
Clock spider จัดการไปแล้ว นะเพชรว่า
เป็น auto skip
ไวมาก
เดี๋ยววาง hyper ด้วยดีกว่า
ลองวาง ClockWoman ก่อนไหม
ได้ ลองครอบครัว
จะได้เห็นศักยภาพของ ClockWoman วางห่างๆทางเดินหน่อยนะครับ
ได้
เดี๋ยวจะโดนหลับ
วางตรงไหนดีนะ
หลั
พอมด
งพ่อมดเลยครับ
จึ๊บ
ยอดเยี่ยม แล้วก็อัพเลย 1,500 เอง
1,500 3,000 ไว้
ว้าว นี่
cooldown 0.5 เท่าเดิม ตลอดทุกช่วง
ยอดเยี่ยม
เดี๋ยวอัพซันต้าก่อน โอเค max แล้วทุกตัว คราวนี้เดี๋ยวอัพ อุ้ยอุ้ยมันโผล่มาเยอะเกิน
ได้2ตัวแน่
เฮ้ยจะไหวไหมเนี่ย
ไหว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 นั่นไง
เฮ้ย
มันมีเห็นไหม ข้อดีของวางซันต้าใกล้ทางเดินก็คือช่วยเกาะ
วงเหลืองๆอ๋อ มันไม่ใช่ยิงอย่างเดียวแหละ damage ก็เพิ่มไปเรื่อยๆ อุ้ย
นี่ไงลบ cooldown ไงช่วยลบ
ขั้นที่ 3พอจะไปขั้นที่4มันบวกตั้ง 17,500 เอ้ย 10,750 เลยนะ
อือฮึ
max damage เยอะนะเนี่ย
นายเพชรวาง Clock spider 2ตัวแล้ว โดนใจ
ยิงรัว เลือดมันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้ว
จริงด้วย
มาเน้น ClockWoman
ได้
เน้นเลย เน้นเน้น
นายเพชรอัพซันต้า hyper หน่อยไหม
นี่เน้นเน้นไม่เอา hyper แล้ว เน้นเน้นคลิปนี้
ยอดเยี่ยม
เดี๋ยวก็วาง hyper ช่วยกัน เดี๋ยววาง ClockWoman ให้ครบ4ตัว
ยอดเยี่ยม
วางให้ครบ4 ตัวไปไว
โหดมาก มิววิ่งนะเพชรไม่ใช้เลย
เป็น auto skip เลย
อืม ไหวกันใช่ไหม
ไหว
นี่ ไหวจริงหรือเปล่า
จริง
ให้นายเพชรวางแอสโทรไหม หรือวางสักตัวไว้สโล
วางสักตัวให้ slow ดีกว่า
อุ่นใจ
อุ่นใจไว้ก่อน
No money
ตังไม่พอใช่ไหม
ใช่แล้ว
แม็กทุกตัว
อือหือ
แล้วตัวสุดท้าย วางที่เดิม วางใกล้ๆหน้าฐานเลย
โอ้ยวงกว้างมากอ่ะ
โดนปะ
ClockWoman วงกว้างมาก
ใช่ ทะลุอันนี้ไปเลยอะ
ว้าว ตื่นเต้นมาก
ยิงกันเป็นกลุ่ม แถมยิงพร้อมกันด้วย
เป็นทีม เป็นทีม
อือหือ วาง hyper อีกตัว ตรงนี้ โอเค
ยอดเยี่ยม โหดมาก โหดมาก วงไม่ถึงแล้ว รัวมาก ลดทั้ง cooldown เพิ่มทั้งแรง แรงบวก8เลยอ่ะ
เลือด15 ล้านใช่ไหมตัวเมื่อกี้หรือ1 ล้าน ดูเหมือนจะ1 ล้านนะ
โอ้โห ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แต่ตอนนี้ออกมาก็โดนจัดการหมด แอสโตนะเพชรอัพแม็กแล้ว
มัน จะเหลือ hyper ขาดอีก 5,000
ลบตัวโอไฮโอก่อน มีวิ่งก็ลบ
ซันต้า มุกแม็กหมดแล้ว ยาวๆไปยาวๆ โอเค hyper max แล้ว อือหือ แล้วก็
ไวมาก
เอออีก เอ้ย บันนี่อีกตัว
ยอดเยี่ยม น้องเพชรวางแอสโตรอีกตัวแล้ว ว้าว บันนี่ตัวใหญ่มากอะลอยด้วย เท่
ใช่ ไปอยู่หน้าฐานก็ได้ แล้วก็อัพบันนี่ เหลืออีก 25,000
โอ้ตัวหนาเหมือนกันนะเนี่ย Strongest
ตัวนี้เลือด3 ล้าน ยาวๆไปยาวๆเลย มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
นึกไม่ออกเลยว่าจะสร้างตัวอะไรดี มิว
ไม่รู้ก็ไม่คิดว่าจะไม่สร้างแล้วแหละจะรอไปเรื่อยๆเลย แล้วมันจะสร้าง
จน
ClockWoman ไป ยาวๆ
เดี๋ยวเผื่อไม่ไหวนะนี่น้องเพชรสร้างมิววิ่งเอาไว้
เพราะว่าต อนนี้ทุกตัวเพ้นแม็กหมดแล้ว
ไว้สตัน มิววิ่งไป
เบฟที่39
มิววิ่งเอาไว้สตันนิ่ง เวฟที่40แล้ว สุดยอดมาก
วาง ClockWoman อีก ไปเยอะๆเลย เน้นๆ วางไป
โห ClockWoman เป็นตับ ซูมไปใกล้ๆก่อน 1 2 3 4 5 6 6 ตัว
<laughs> แม็ก
ClockWoman ว้าว
วางได้แบบ แม็กทุกตัวตอนเนี้ย วางเรื่อยๆวางเรื่อยๆ วางเรื่อยๆไปเลย อือหือ อือหือ
พ่อมดเป็นตัวที่เพิ่มแรงนี่เอง เพิ่มตั้ง 8%
แถมวงกว้างด้วย พอๆกับ
โอ้
ClockWoman เลยอะ พอดีกันเลย อัพ Woman Clock ก่อน อัพให้ max เลย เอาเพชรหลบหน่อย เดี๋ยวจะวาง Woman Clock อีกตัว
ได้ครับ
จึ๊บ Woman Clock ClockWoman นี่สลับแรมอีกแล้ว
ClockWoman Clock spider งั้นเพชรวาง Clock spider อีกกว่า จะผ่านไปได้ไหม
ผ่าน ผ่าน ผ่าน
ใช้ hyper ตัวเดียว
เราว่า
เราจะผ่านบอสกันไปได้ไหม
ไททัน3ตัวมารวมตัวกันยังไงเนี่ย มีทั้งไททันคาเมล่าแมน ไททันสปีกเกอร์แมน แล้วก็ไททันมันนี่
โอ้ โอ้ เหมือนย้อนเวลาไปได้เหรอ เมื่อกี้บอส Toilet 4.0 เดินออกมาแล้ว แล้วก็กลับไปหรือว่าตาย ตายมั้ง ตาย อ๋อ ตายนี่เอง
ตาย อือหือ แบบค้างมากเลยตอนเนี้ย
ถูกต้อง ค้างสุดๆ
เราให้ดูเครื่องบินดิ
ใช่ เพราะเราเล่นกันหลายตา แรมหมด
เราต้องทำยังไงถึงจะให้แรมกลับมา
รีสตาร์ทเครื่องครับ
อือหือ ดูเหมือนแรมเพนจะหมดจริงๆนะมันไปไหนเลยอะ
โอ้ เลเวล 50 แล้ว
เพนยัง47
ไม่เป็นไร
อ่ะเรียบร้อย
เอา แล้วเพนหลุดเหรอ จะได้
เน็ตหลุด
โอ้โห แล้วจะได้ไหม จะได้แรงไหม ต้องรีสตาร์ทเครื่อง
โอ้เน็ตหลุด
ไม่ใช่อยู่โอ้ มาช่วยกันเชียร์ก่อน บอสออกมาแล้ว
เน็ตหลุดแต่ตัวยังอยู่
รีจอยได้ไหม ลอง จะผ่านไปได้ไหม
ถ้าจะอันนี้ต้องแบบปิดเครื่องเลยไหมหรือว่าแบบแค่ออกแล้วก็เข้าใหม่
ต้อง restart เครื่องครับ
ต้องปิดใช่ไหม
ไม่จะปิด restart กดมีคำสั่ง restart ข้างบนเนี่ย restart อันนี้ โอเคใช่ครับ
กดอะไร
yes เหลือบอสแล้ว โอ้ น่าจะผ่านไปได้อยู่นะ อัปเกรดโอไอโอก่อนช่วยยิง ว้าว เรียบร้อยทุกคน 18 นาทีเร็วมาก Let's go bye bye.